สวัสดีครับ ผมกุ๊กไก่นะครับ ไขควงกระแทก DTD หนึ่งห้าเจ็ด ดูจากภายนอกธรรมดา คนอาจจะคิดว่ามันไม่น่าซื้อเพราะว่ามันไม่แรง แต่จริงๆแล้วมีความสามารถสูงและมีคุณภาพที่ดีซ่อนอยู่ภายใน ถ้าไม่ได้แสดงให้เห็นคนคงเข้าใจผิดแล้วก็ปล่อยให้เพชรก้อนนี้จมหายไปกับกระแสตลาด วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ไขควงกระแทกตัวนี้ว่าทำไมมีความคุ้มค่าราคามากที่สุด เหมาะกับคนไทยและมีคุณค่าในการตลาดสูง เป็นกรณีตัวอย่างที่ดีว่าคุณภาพของสิ่งสิ่งหนึ่งนั้นไม่ได้อยู่แค่เพียงตัวเลขโฆษณา แต่ควรจะพิจารณาคุณสมบัติภายในด้วย ประเด็นแรกสุดที่คนส่วนมากเข้าใจผิดก็คือไขควงกระแทกยิ่งแรงยิ่งดี ไม่ถูกต้องครับ ผมสนับสนุนให้คนไทยส่วนมากใช้ไขควงกระแทกที่แรงบิดปานกลางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรกำลังดี เพราะคนไทยส่วนมากใช้ไขควงแบบหัวแฉกเป็นหลัก เคยไหมครับ ใช้งานไขควงกระแทกแรงๆแล้วหัวกระโดดเยอะ รู้สึกว่าหัวรูดง่าย ดอกไขควงเสียไว ทั้งๆที่เป็นดอกไขควงคุณภาพดี อธิบายได้ดังนี้ครับ สกรูหัวฟิลิปส์นั้นถูกออกแบบมาเพื่อจำกัดแรงบิด ถ้าแรงบิดมากเกินไปไขควงจะพยายามปีนออกจากร่อง ซึ่งเราสามารถต้านอาการปีนข้ามร่องนี้ได้ด้วยการเพิ่มแรงกดที่ท้ายไขควง ยิ่งแรงบิดมาก แรงกดท้ายไขควงก็ต้องมากตาม สาเหตุที่ไขควงกระแทกใช้ขันสกรูหัวแฉกได้ดี ก็เพราะว่าแรงกระแทกต่อครั้งน้อย ดอกไขควงปีนเนินขึ้นไปได้ไม่ไกล และทุกๆครั้งของการกระแทกจะมีช่วงหยุดพัก เป็นเวลาที่ทำให้ดอกไขควงไหลกลับลงมาในร่อง แล้วเริ่มทำงานจากศูนย์ใหม่ ดอกไขควงก็เลยไม่มีโอกาสข้ามร่อง ก็เลยไม่เกิดความผิดพลาดเสียหาย ยิ่งไขควงกระแทกมีแรงกระแทกต่อครั้งน้อย ดอกไขควงก็จะปีนขึ้นเนินได้น้อย และใช้เวลาอยู่ในร่องมากกว่า แปลว่าดอกไขควงจะได้สัมผัสหัวสกรูเต็มพื้นที่ผิวตลอดเวลา ส่งผลให้ดอกไขควงไม่กินปลาย มุมไม่สึกปีกไม่ล้ม ช่วยยืดอายุของดอกไขควงและถนอมหัวสกรูได้ ใครที่มีประสบการณ์ใช้ไขควงกระแทกมาหลายตัวน่าจะทราบดีครับว่าไขควงกระแทกที่แรงบิดต่ำเนี่ยใช้งานง่ายกว่ามากๆ เพราะว่าใช้แรงกดน้อยลง เกร็งข้อมือน้อยกว่า ใช้มือเดียวก็ได้ และโอกาสการขันพลาดนั้นน้อยกว่ามากๆ ตรงนี้อาจจะเกิดคำถามในใจว่าถ้าแรงน้อยก็ขันช้าสิ ไม่ใช่ครับผม แรงบิดอย่างเดียวไม่ได้บ่งบอกถึงความเร็วหรือคุณภาพของการขัน DTD หนึ่งห้าเจ็ด นั้นแม้แรงบิดจะไม่เยอะ รอบหมุนจะไม่ไว แต่อัตราการกระแทกสูงถึง สี่พัน ครั้งต่อนาที บ่งบอกว่าให้แรงกระแทกที่ถี่แล้วก็ต่อเนื่อง ทำทีละนิดแต่ได้งานจำนวนมาก แปลว่าในความเป็นจริงสามารถขันเข้าได้ไว ลื่น ไม่รู้สึกว่าช้าครับผม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีแรงปฏิกิริยาน้อย ทำให้เครื่องไม่ดิ้น ไม่ดีดสู้มือ ความสั่นในมือน้อยกว่ามาก ก็จะเกิดคำถามตามมาว่าแล้วไขควงกระแทกตัวที่แรงบิดสูงๆเนี่ยเขาทำมาทำไม เขาทำมาขายใคร ที่อื่นของโลกเขาเลือกใช้น็อตสกรูที่มีระบบหัวที่สามารถรับแรงได้ดีกว่าเช่นระบบ Hex ระบบ Torx หรือหัวโรเบิร์ตสัน หัวสกรูเหล่านี้รับแรงบิดได้มากกว่า และก็ไม่มีเนินที่จะทำให้เกิดการปีน จึงขันด้วยอุปกรณ์แรงบิดสูงขึ้นได้ หรือในประเทศที่นิยมใช้โครงสร้างงานไม้เป็นหลัก จะมีการใช้สกรูหยาบขนาดใหญ่อย่างเช่น lag bolt หรือว่า carriage bolt แต่ส่วนมากในประเทศไทยเนี่ยงานไม้เป็นงานประกอบติดตั้งทั่วไปเหมาะกับการใช้แรงบิดปานกลางครับเห็นได้ว่า DTD157 นั้นออกแบบมาเน้นความง่ายของการใช้งาน เป็นไขควงกระแทกระบบ สิบแปด โวลต์ แต่มีขนาดตัวเครื่องเล็กเท่ากับระบบ สิบสอง โวลต์ ตัวผอมทำให้เข้าถึงที่แคบแล้วก็ทำงานขันประชิดได้ดี หัวเล็กแล้วก็มีหน้าผากลาดเอียงทำให้ทำงานขันเฉียงได้ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนมีแค่ สาม โหมดครับผม โหมดเร็ว โหมดช้า แล้วก็โหมด Assist ซึ่งโหมด Assist นั้นจะช่วยหมุนช้าตอนแรก เพื่อช่วยให้เราตั้งสกรูที่ไม่ได้เจาะนำ สกรูจะไม่สะบัด เมื่อสกรูกินเนื้อแล้วจะมีการเร่งรอบขึ้นเอง ซึ่งช่วยลดเวลาในการทำงาน ถ้าผมพูดแค่นี้ก็จะเหมือนว่า DTD157 มีจุดขายแค่แรงกระแทกน้อยแล้วก็ขนาดเล็กสิ ไม่เลยครับผม เทคโนโลยีมอเตอร์นี้ซับซ้อนและก็มีประโยชน์มากครับ ลองดูคลิปสั้นๆ สอง ตัวนี้ ลองสังเกตการทำงานนะครับ คลิปแรกแสดงให้เห็นว่ามอเตอร์สามารถเร่งรอบจากสภาพหยุดนิ่งไปที่ความเร็วสูงสุดได้ในเวลาสั้นมากๆ และจากรอบสูงสุดสามารถเบรกหยุดสนิทได้ไม่มีอาการไหลต่อ และก็ไม่มีอาการเสียงเกียร์กระทบด้วย เวลาเราเร่งรอบเร่งหยุดเร่งหยุด ก็พบว่ารอบเครื่องนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ฉับไวตอบสนองตามนิ้วมือเราเป๊ะๆเลย อันนี้คือประสิทธิภาพของโปรแกรมควบคุมตำแหน่งมอเตอร์ระดับสูงความเร็วสูงครับ สามารถอ่านตำแหน่งปัจจุบันแล้วคำนวณล่วงหน้าเพื่อสร้างสนามแม่เหล็กเพื่อเปลี่ยนแปลงความเร่งได้ด้วยความแม่นยำสูงมากๆ ในคลิปที่สองแสดงให้เห็นว่าแม้จะเลือกใช้ความเร็วรอบต่ำมากๆ มอเตอร์ก็ยังสามารถสร้างแรงบิดมากพอที่จะง้างกลไกกระแทกให้ทำงานได้ ใครที่เคยใช้สว่านหรือไขควงกระแทกรุ่นเก่าจะรู้ครับว่ารอบต่ำเนี่ยมอเตอร์ไม่มีแรง ถ้าจะให้ทำงานได้ต้องใช้รอบกลางหรือรอบสูงเพื่อให้สร้างแรงบิดมากพอที่จะง้างกลไก แต่ DTD157 ใช้มอเตอร์รุ่นใหม่แม่เหล็กแรงขึ้น มีประสิทธิภาพทางไฟฟ้าสูงขึ้น ทำให้มอเตอร์มีแรงบิดมากและมีช่วงแรงบิดที่กว้างขึ้น แม้จะเป็นรอบต่ำก็ยังมีแรงมากพอที่จะง้างกลไกให้ทำงานได้ ทำให้สามารถไล่ความแน่นหรือความจมของสกรูได้อย่างละเอียดแล้วก็ช้ามากๆ แม้งานจะบางงานจะเล็กงานจะละเอียดแค่ไหนก็ไม่เสียหาย ความสามารถรักษาและฟื้นฟูรอบด้วยอัตราเร่งที่เร็วมีผลต่อการระบายความร้อนทำให้ความเร็วเฉลี่ยของพัดลมสูงจึงมีการระบายความร้อนของมอเตอร์ที่ดีทุกอย่างนี้รวมกันทำให้กลายเป็นเครื่องมือที่พอไปอยู่ในมือแล้วใช้ง่ายใช้ได้อย่างใจตอบสนองไวกดเร่งคือไปสั่งให้เบรกก็คือหยุดทันที จะเลือกใช้งานรอบเร็วหรือรอบช้าก็สามารถทำงานได้เต็มที่โดยที่ไม่มีปัญหาความร้อน เหมาะกับการทำงานไม้งานประกอบที่ไม่ต้องใช้แรงมากแต่เน้นความคล่องตัว หรือจะทำงานละเอียดงานติดตั้งที่ต้องกำหนดความแน่นความจม ต้องค่อยๆไล่ละเอียดกระแทกสกรูช้าๆด้วยความเร็วต่ำก็สามารถทำได้ หรือจะทำงานหนักหน่อยก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ามีแรงมากเกินพอที่จะขันสกรูเกลียวปล่อยเบอร์สิบยาว สองจุดห้า นิ้วเข้าไม้เนื้อแข็งได้นั่นคือเรื่องของการออกแบบและการใช้งานซึ่งเห็นแล้วว่าเขาทำมาได้ดีมาก แต่ตอนนี้เราจะเจาะลึกลงไปอีกในเรื่องของคุณภาพการผลิตและโครงสร้างครับ ไขควงกระแทกตัวเล็กๆ ราคา สามพัน บาทตัวนี้มีโครงสร้างคอลูกปืนตลับคู่ นั่นคือโครงสร้างที่ดีที่สุดในปัจจุบันครับ มีข้อดีมากกว่าคอแบบ bushing ทั่วไปมากมายนัก ความฝืดน้อยกว่า ไม่กินแรงมอเตอร์ทำให้กำลังของเครื่องเนี่ยสามารถแสดงออกมาเต็มที่ ทำให้ไม่มีความร้อนความสึกหรอที่คอ อายุการใช้งานยาวนานกว่ามาก ในระหว่างการใช้งานไม่มีการถดถอยของคุณภาพ ไม่มีหลวม ไม่มีแกว่ง ไม่มีจระบีเยิ้ม ถ้าจะมีอาการเสียอย่างเดียวก็คือลูกปืนแตก ซึ่งสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ด้วยตลับลูกปืนทั่วไป ราคาไม่ถึงร้อยบาท คอลูกปืนตลับคู่นอกจากเรื่องของความทนทานแล้วยังมีประโยชน์ในการใช้งานด้วยครับ จุดประคองคอไม่มีความแกว่งเลย ซึ่งมีผลมากต่อการขันด้วยดอกยาวหรือว่าในการขันเอียง คอนิ่ง ปากหนา จับกระชับ ช่วยให้เวลาใช้ดอกสว่านฐานหกเหลี่ยมหรือสกรูปลายสว่านเจาะได้นิ่งกว่า สังเกตที่คอจับดอกครับ เมื่อเวลากดพบว่ากดไม่เข้า คอแข็ง ไม่มีระยะรุนแม้แต่น้อย ตรงนี้สำคัญมากครับ เวลาที่เราใช้ไขควงกระแทกในการเจาะสว่าน หรือใช้กับสกรูปลายสว่าน เราต้องใช้แรงกดท้ายเครื่องมากเพื่อให้ดอกสว่านกิน ซึ่งปกติแล้วเป็นปัญหาสำหรับไขควงกระแทก เมื่อคอยุบเข้าไป มันจะดันชุดเกียร์ให้เบียดกับฝาหลัง เพิ่มความฝืด แรงน้อยลง กินแบต ร้อนไว แล้วก็เพิ่มความสึกหรอ แต่คอลูกปืนตลับคู่ คอแข็ง กดไม่เข้าเลย ไม่เพิ่มความฝืดหรือเป็นภาระมอเตอร์ ไม่สร้างความเสื่อมให้ห้องเกียร์ ทำงานด้วยสกรูปลายสว่านหรืองานเจาะดอกสว่านหรือใช้เครื่องมือประยุกต์อื่นได้โดยไม่มีผลเสีย สรุปก็คือ นิ่ง ลื่น ทน ซ่อมได้ โครงสร้างดีกว่า นี่คือระบบที่ดีที่สุดในปัจจุบันครับ และเรายังเห็นได้ว่าคุณภาพการผลิตนั้นสูงผิดปกติ เพราะเป็นกรรมวิธีการผลิตแบบเดียวกับสินค้าตัวคุณภาพสูง มีไฟ แอล อี ดี Super Bright สองดวง ลูกยางกันสั่นที่ฐานลดการกัดขั้วแบตและป้องกันการดับกลางอากาศ สวิตช์มีเสื้อซิลิโคนหุ้มซับความสั่น shell มีการเสริมความหนาเนื้อที่ฐานและก็คอทำให้เหนียวและก็ยืดหยุ่น ป้องกันการแตกหักเมื่อตกหรือกระแทก เสริมริบบิ้งที่สวิตช์และด้ามจับ จับแล้วรู้สึก firm บีบแล้วเครื่องไม่งอ มีการเจียเก็บงานเล็กน้อยเพื่อไม่ให้สวิตช์ขูดด้านข้างแล้วฝืด เป็นหลักฐานว่ามี station ที่คนมาตรวจงานแล้วเก็บรายละเอียดด้วยมือ ยางกันลื่นรอบตัวมีการทำจุดยึดเยอะมากๆ ป้องกันการลอกล่อนของยางได้ดีกว่า ทั้งยังมีการทำริมลิฟต์เพื่อให้เวลาประกอบกันแล้วรอยต่อปิดสนิทดูเนียนตา สังเกตที่โลโก้ตรงนี้ครับ นี่คือวิธี Dual Injection คือการฉีดพลาสติกอีกสีหนึ่งเข้าไปในขั้นตอนเดียวกัน ทำให้สีอยู่ในเนื้อ สีตรงนี้จะไม่ลอกไม่ซีดจาง ฟังดูเหมือนไม่ยากแต่ต้นทุนสูงขึ้นมากนะครับ มอเตอร์แรงบิดสูง การควบคุมสูงแบบเดียวกับที่ใช้ในระบบ สี่สิบ โวลต์ แล้วไหนจะลูกปืนคอตลับคู่ ซึ่งเดิมทีเป็นฟีเจอร์ที่สงวนไว้ใช้กับรุ่นสูงสุดเท่านั้น ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเขาใส่มาในไขควงกระแทกราคา สามพัน บาท นั่นคือคุ้มแล้วก็ดีเกินไปมาก ผมคิดว่าถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงราคา น่าจะทำให้เกิดปัญหากับระบบสินค้าของบริษัท ทำไมผมจึงคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ของดีของถูกก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ในบริษัทใดๆก็ตามจะมีการจัดแบ่งระดับสินค้าเป็นกลุ่ม ล่าง กลาง บน พิเศษ ยิ่งบริษัทใหญ่มากๆจะมีการแบ่งช่วงชั้น แบ่งยี่ห้อย่อย เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อนของชื่อหรือราคา เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมาย กำหนดปริมาณการผลิต ปรับเปลี่ยนคุณลักษณะของสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า รูปแบบนี้ทำให้เกิดระบบคำจำกัดความรุ่นล่างก็คือราคาถูก ต้นทุนต่ำ ผลิตง่าย ขายไว คุณภาพพอใช้ เสียไม่เป็นไร เพราะว่าคนไม่ได้คาดหวังมาก แล้วก็ไม่ได้เจองานหนัก รุ่นกลางๆ คือเจาะเป้าหมายที่คนส่วนมากสามารถซื้อไหว พยายามทำให้คุ้มราคา แต่ต้องไม่ดีเกินไป ลูกค้าจะได้มีโอกาสขยับซื้อรุ่นที่สูงกว่าได้ รุ่นสูงรุ่นราคาแพงคือโชว์ความสามารถของบริษัท สร้างชื่อเสียงหน้าตา ต้องสวยงาม ต้องมีความสามารถสูง มีฟีเจอร์อำนวยความสะดวก มีความทนทาน นิยามของสินค้าเหล่านี้ถูกกำหนดโดย Marketing Panel เพื่อให้เกิดตัวเลือกหลายระดับให้ลูกค้าทุกฐานะเนี่ยสามารถซื้อสินค้าได้ จะรวยจะจนบริษัทก็จะมีสินค้าที่ทำให้คุณควักเงินออกจากกระเป๋าได้ และไม่ใช่รอบเดียวด้วยครับ ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะกินหลายรอบ ถ้าซื้อเครื่องมือตัวล่างแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีพอ ก็ต้องเสียเงินเพิ่มเพื่อซื้อรุ่นที่ดีกว่าแพงกว่าขึ้นไปแต่ตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นว่าสินค้ามันขัดกันเอง ในกรณีไขควงกระแทกของ Makita นั้นจะมีผลิตภัณฑ์ตัวสูง มีจุดเด่นโฆษณาเอาไว้ว่ามีลูกปืนคอตลับคู่ ทนทาน นิ่งดีที่สุดเป็นสินค้าสิทธิบัตร ฟีเจอร์นี้คุณหาจากที่อื่นไม่ได้นะ ต้องซื้อยี่ห้อเรา สาม ตัวนี้เท่านั้น แล้วจู่ๆวันนี้ DTD หนึ่งห้าเจ็ด ก็โผล่ออกมาให้ฟีเจอร์แล้วก็คุณภาพเกือบทุกอย่างที่สินค้าตัวสูงมี ถ้าเราเปรียบเทียบสินค้าในย่านเดียวกันจะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพ คุณภาพแล้วก็ความสามารถของ DTD หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยอยู่หลังรุ่นท็อปนิดเดียวแค่นั้น แต่ถ้าเทียบตำแหน่งราคาจะเห็นว่ามันอยู่ต่ำมากๆ เกือบรั้งท้าย ซึ่งขัดกับความเป็นจริงมากครับ ราคา DTD หนึ่งห้าเจ็ด ที่สมควรจะเป็นจริงๆ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาท เครื่องที่ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นประมาณ สี่พันสองร้อย บาท บวกค่าส่งแล้วก็ ห้าพัน บาท แต่ร้านในไทยขาย สามพัน บาท งงไหมครับ หลายๆคนที่พอได้ใช้ DTD หนึ่งห้าเจ็ด จะไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องซื้อรุ่นที่สูงกว่า หรือว่าพังแล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่เพราะว่ามันซ่อมได้ เหตุการณ์แบบนี้ดีกับผู้บริโภคแต่เจ็บกับผู้ขายครับ เพราะว่าขายได้ครั้งเดียวแล้วก็จบเลย แทนที่คนจะเสียเงินซื้อหลายรอบ เหตุการณ์นี้ผมไม่แน่ใจว่าทาง Makita ตั้งราคาผิดพลาดหรือว่าจงใจขายแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะมีการปรับแก้หรือว่าถอนสินค้าไหม โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวมันต้องขึ้นราคาแน่นอน แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ถอนสินค้าแล้วก็ราคาไม่ปรับขึ้นก็ต้องนับถือใจ Makita มากครับผมที่เอาข้าวผัดปูมาขายในราคาข้าวผัดหมูได้ ในความคิดเห็นของผม DTD157 คือไขควงกระแทกที่คุ้มที่สุดในปัจจุบันครับ มีหลักฐานชัดเจนพิสูจน์ได้ในเรื่องนั้น แรงบิดกำลังดี ช่วงการใช้งานกว้าง ขนาดเล็ก ใช้งานง่าย มีความละเอียดสูง เทคโนโลยีใหม่ มีความทนทาน อายุการใช้งานนาน แล้วก็สามารถซ่อมได้ ถ้ามีใครถามให้ผมแนะนำไขควงกระแทกเริ่มต้นสักตัว ผมจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนครับ ถ้าใครสับสนตัวเลือกในการซื้อกลัวว่าจะแรงเกินหรือว่าแรงน้อยไป แนะนำตัวนี้ครับผม เพราะว่าครอบคลุมการใช้งาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทย แต่ไม่ได้แปลว่า DTD157 จะวิเศษที่สุดครอบจักรวาลนะครับ งานที่ไม่เหมาะก็คืองานหนักไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแน่น งานแรงต้านสูง สกรูตัวใหญ่ๆ สกรูตัวยาว และงานเทคนิคความซับซ้อนสูงที่ต้องการเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันเยอะๆ อย่างเช่น ที ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี แต่คนไทยส่วนมากทำงานไม้แปรรูปไม้เนื้ออ่อน ทำงานประกอบติดตั้งหลากหลายทั่วไป หรืองานเหล็กแผ่นหลังคา DTD157 ทำได้ดีและเหมาะสมครับ DTD157 ตัวที่ผมใช้นั้นซื้อมาจากญี่ปุ่นเป็นเวลาล่วงหน้าหลายเดือนก่อนที่ประเทศไทยจะนำเข้ามา แล้วผมเริ่มทำวิดีโอนี้ตั้งแต่สินค้าจำหน่ายในไทยวันแรกๆเลยครับผม ถ้าหากว่าเวลาผ่านไปแล้วเขาขึ้นราคาสินค้า ผมจะบอกรายละเอียดไว้ในลิงก์ด้านล่างแล้วกันครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ